ภาคตะวันออกนะคะ เป็นภาคที่ปลูกทุเรียนกันเยอะมากๆเลยค่ะ และช่วงเวลานี้นะคะ ก็เหมาะสมอย่างยิ่งเลยสำหรับการปรับปรุงคุณภาพทุเรียนค่ะ ทุเรียนสายพันธุ์หนักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ได้ยินมาว่าอยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่สองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงของใบเพสลาดค่ะ ใบเพสลาดนะคะ เป็นใบที่กางออกมาเต็มที่แล้วค่ะ เราสามารถช่วยทำให้ใบสมบูรณ์ได้นะคะ ด้วยการพ่นอาหารทางใบนะคะ ที่มีตัวกลางสูงค่ะ รวมกับธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองจำพวกแมกนีเซียมนะคะ ก็จะทำให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้นค่ะ และสำหรับศัตรูทุเรียนนะคะ ที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ส่วนโรคนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังมากๆเลย ก็คือโรคที่มากับความชื้นเชื้อรานะคะ โรครากเน่าโคนเน่าค่ะ อันตรายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีโรคใบจุดสาหร่ายนะคะ โรคราสีชมพู อันนี้ก็ต้องระวังไม่แพ้กันเลยค่ะ
การทำใบชุดที่สอง ระยะใบเพสลาด ใบระยะนี้จะกางเต็มที่ มีการเจริญเติบโตทั้งความยาว ความกว้าง เป็นใบเต็มใบแล้วค่ะ แต่สียังเป็นสีเขียวอ่อน เพราะเป็นช่วงที่ใบเริ่มมีการสะสมอาหาร ซึ่งใบเพสลาดจะอยู่ในขั้นตอนการทำสีใบให้เขียวเข้มขึ้นค่ะ การให้ปุ๋ยทางใบก็ควรให้ในระยะนี้ เพราะใบในระยะนี้เป็นใบที่กางเต็มที่ พร้อมที่จะสะสมอาหาร เนื่องจากปากใบเปิดค่ะธาตุอาหารที่จำเป็นในระยะนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบ สูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า หรือ สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ในอัตรา สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ร่วมกับธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม จำพวกแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมจะทำหน้าที่ให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้น ใบเขียวเข้ม หนา และใหญ่ขึ้นค่ะ ในระยะนี้นะคะอาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ ก็คือเพลี้ยหอย เพลี้ยไฟ และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
เรามาอัปเดตกันต่อนะคะ ในส่วนของทุเรียนพันธุ์เบาในภาคตะวันออกค่ะ ตอนนี้ก็ทำใบชุดที่สองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าระยะใบจะเป็นระยะใบแก่ค่ะ ใบแก่นะคะก็จะเป็นเหมือนโรงครัวเลยค่ะ ที่ทำหน้าที่สะสมอาหารแล้วก็สังเคราะห์แสงนะคะ เราจึงต้องทำให้ใบแก่ในช่วงนี้นะคะ มีสีเขียวเข้ม ใบหนาใบใหญ่นะคะ แล้วก็มันวาวค่ะ แต่ใบชุดที่สองนะคะ จะต้องไม่ใหญ่ไปกว่าใบชุดที่หนึ่งนะคะศัตรูทุเรียนที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะต้องระวังนะคะ ในส่วนของเพี้ยแป้งนะคะ เพี้ยหอยและก็ไรแดงค่ะ ส่วนโรคนะคะที่จะพบได้ในช่วงนี้ก็จะมีโรครากเน่าโคนเน่า ใบจุดนะคะ แล้วก็โรคใบติดค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องระวังกันด้วยเพราะช่วงนี้ฝนตกค่ะ
ระยะใบแก่เป็นระยะใบสะสมอาหารค่ะ ลักษณะใบในช่วงนี้นะคะ จะมีใบสีเขียวเข้ม ใบใหญ่ ใบหนา และใบมันค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงครัวที่มีความสามารถในการผลิตและสะสมอาหาร ใบแก่ในระยะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นใบที่สามารถสะสมอาหารได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ สำหรับการให้น้ำในช่วงนี้นะคะ ควรให้น้ำแบบประทังหรือแบบรักษาความชื้น เพื่อเร่งให้ใบชุดที่หนึ่งแก่ค่ะ ควรตัดหญ้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำใบชุดที่สอง และใส่ปุ๋ยทางดินสำหรับการบำรุงต้นเพื่อทำใบค่ะ ช่วงนี้นะคะให้สังเกตขนาดใบชุดที่หนึ่ง ถ้าขนาดของใบมีขนาดใหญ่และบาง ควรใส่ปุ๋ยที่สัดส่วนตัวกลางสูง เช่น หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งต่อสามต่อหนึ่ง เช่นปุ๋ยเคมีสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง หรือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อัตรา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม และควรพ่นปุ๋ยทางใบสูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า หรือ สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ในอัตรา สามสิบถึงสี่สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สัก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อการเตรียมพร้อมในรอบต่อไปค่ะ
อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าในช่วงนี้ระยะนี้อาจจะพบกับเพลี้ยไก่แจ้ได้ ฉะนั้นค่ะ วันนี้เราก็เลยมีคำแนะนำนะคะ ให้ทุกคนได้พร้อมรับมือนะคะ กับเพลี้ยไก่แจ้มาฝากกันด้วย ถ้าพบแล้วต้องทำอย่างไรไปรับฟังคำแนะนำดีๆกันเลยค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลือง หรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้ หรือเพี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ ห้า มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง หก เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้ มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้ ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้น สามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ พ่นทางใบในอัตรา สองร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่หนึ่ง ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่สองนั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่สอง เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ระวังกันด้วยนะคะกับเพลี้ยหอย ถ้าเกิดว่าช่วงนี้สวนไหนพบเพลี้ยหอยต้องรีบจัดการเลยค่ะ วันนี้เราก็มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ
เพลี้ยหอย เป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอย เป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดนั้น สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา ห้าร้อยถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา ห้าสิบ กรัม หรือ ไดโนทีฟูแรน อัตรา สองร้อย กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา สองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้ พิริมิฟอสเมทิน อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา สองร้อย ซีซี
การทำใบในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะพบกับเพลี้ยไฟได้ค่ะ เมื่อพบแล้วต้องรีบจัดการเลยนะคะ ก่อนที่จะสร้างความเสียหายให้กับทุเรียนของเราค่ะ
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียงหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ สองถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆสามวัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับอิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี สลับกับฟิโปนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ไรแดงในช่วงนี้นะคะกำลังระบาดกันเลยค่ะ มีหลายสวนนะคะที่พบแล้วนะคะ ต้องรีบแก้ไขจัดการโดยด่วนเลยค่ะ เพราะไรแดงนะคะ ระบาดได้เร็วมากๆเลยค่ะ
ไรแดงแอฟริกันจะระบาดในสภาพแห้งแล้ง มีฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคม และจะมีการระบาดหนักอีกครั้ง ในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงแล้งจัด ไรแดงแอฟริกัน ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย จะดูดกินน้ำเลี้ยงที่อยู่บริเวณหน้าใบ ในช่วงระยะใบเพสลาด มองเห็นเป็นคราบ คล้ายผงหรือฝุ่นละออง ซึ่งมีผลทำให้ใบทุเรียนหยุดการเจริญเติบโต ร่วง ทำให้มีผลกระทบต่อการติดดอกและผลของทุเรียน การป้องกันกำจัดไรแดงแอฟริกันนั้น เราสามารถใช้ศัตรูธรรมชาติของไรแดง เพื่อควบคุมปริมาณ เช่น ไรตัวห้ำ ด้วงเต่า แมลงวันขายาว และแมงมุม เมื่อฝนเริ่มทิ้งช่วง และอากาศแห้งแล้ง มีลมพัดแรง ในช่วงปลายฤดูฝน เดือนกันยายน และเดือนตุลาคม และฤดูแล้ง ให้หมั่นสำรวจไรแดงบนใบทุเรียนเป็นประจำ หากสำรวจพบไรแดงกระจายทั่วทั้งสวน ให้ฉีดน้ำให้ทั่วในทรงพุ่มของต้น เพื่อลดปริมาณไรแดง หากพบการระบาดของไรแดงแอฟริกัน ให้ใช้สารกำจัดไร และไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันเป็นเวลานาน เพื่อป้องกันการดื้อยา เช่น ไพริดาเบน อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือโพพาไกต์ อัตรา สองร้อย กรัม หรืออะมิทราด อัตรา สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ สองร้อย ลิตร
ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่เราจะพบกับเพลี้ยแป้งได้นะคะ เพลี้ยแป้งก็นับว่าเป็นศัตรูทุเรียนตัวร้ายเหมือนกันค่ะ ถ้าพบแล้วต้องรีบจัดการเลยค่ะ แต่จะด้วยวิธีไหนนะคะ เราไปฟังคำแนะนำกันเลยค่ะ
เพลี้ยแป้ง เป็นแมลงศัตรูที่สำคัญของทุเรียน มักจะระบาดทำความเสียหายแก่ผลทุเรียน ตั้งแต่ระยะที่ทุเรียนเริ่มติดผล จนกระทั่งผลโตเต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ด้วยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากบริเวณกิ่ง ช่อดอก ผลอ่อน ผลแก่ โดยมีมดเป็นตัวช่วยคาบพาเพลี้ยแป้งไปยังส่วนต่างๆของต้นทุเรียน ทำให้ส่วนของต้นทุเรียนที่ถูกทำลายแคระแกรน นอกจากนี้มูลของเพลี้ยแป้งยังทำให้เกิดราดำเข้าทำลาย การทำลายทุเรียนในระยะผลเล็ก จะทำให้ผลทุเรียนแคระแกร็นไม่เจริญเติบโต แต่สำหรับทุเรียนผลใหญ่ แม้จะไม่ทำให้เนื้อทุเรียนเสียหาย แต่ก็จะทำให้ทุเรียนเสียคุณภาพ ราคาตก เพลี้ยแป้งเพศเมีย มีขนาดลำตัวยาวประมาณ สาม มิลลิเมตร มีสีเหลืองอ่อนหรือชมพู มีลักษณะอ้วนสั้น มีผงสีขาวๆ คล้ายแป้งปกคลุมลำตัวอยู่ จะวางไข่เป็นกลุ่มประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง และสามารถวางไข่ได้ถึง หกร้อยถึงแปดร้อย ฟอง ภายในเวลา สิบสี่ วัน และจะตายหลังจากวางไข่เสร็จ ตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งจะมีสีเหลืองอ่อน ไม่มีผงสีขาวปกคลุม เพลี้ยแป้งสามารถขยายพันธุ์ได้ สองถึงสาม รุ่นใน หนึ่ง ปี การป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งสามารถทำได้โดย ถ้าหากพบเพลี้ยแป้งบนผลทุเรียนจำนวนน้อย อาจใช้น้ำพ่นให้เพลี้ยแป้งหลุดออกไป หรืออาจพ่นด้วยน้ำผสมไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ในกรณีที่มีการระบาดของเพลี้ยแป้งอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาได้ เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือพิริมิฟอสเมทิน อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี อย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมร่วมกับปิโตรเลียมออยล์ อัตรา สองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
โรครากเน่าโคนเน่าตอนนี้ใครกำลังพบอยู่บ้างคะ วันนี้ค่ะเรามีวิธีการดูแลนะคะ เมื่อต้นทุเรียนเป็นโรครากเน่าโคนเน่ามาฝากกันด้วยค่ะ จะได้หายไวๆนะคะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ สองถึงสาม ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำหรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ ห้าสิบ ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดินประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่สอง นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ หนึ่ง กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
โรคใบจุดสาหร่ายในช่วงนี้ต้องระวังกันด้วยนะคะ ถ้าเป็นแล้วต้องรีบแก้ไขเลยค่ะ แต่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนกันบ้างนะคะ เรามีคำแนะนำมาฝากกันด้วยค่ะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือ คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ สภาพอากาศในช่วงนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ กับการเจริญเติบโตของเชื้อรานะคะ โดยเฉพาะโรคราสีชมพูค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดพบแล้วต้องรีบรักษาเลยนะคะ แต่ว่าจะรักษาด้วยวิธีไหนบ้างนะคะ และสารตัวไหนบ้าง วันนี้ทางรายการก็มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยค่ะ
สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาเบนดาซิม อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา ห้าร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือโพคอรัส อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ต้องระวังให้ดีเลยนะคะกับโรคใบจุดค่ะ วันนี้นะคะสวนไหนกำลังเจออยู่บ้างคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วนะคะ ต้องรีบจัดการเลย ซึ่งเราก็มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หากเกษตรกรท่านใดกำลังพบกับโรคใบจุด สามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ดังนี้เลยค่ะ คาเบนดาซิม อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี ร่วมกับเมนโคเซป อัตรา ห้าร้อย กรัม หรือโพคอรัส อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี ทั้งนี้นะคะ การใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ ช่วงนี้นะคะฝนตกทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และก็มีหลายๆสวนนะคะที่เริ่มเจอโรคใบติดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะคะสวนไหนที่กำลังเจอโรคใบติดอยู่นะคะ วันนี้ทางรายการก็มีคำแนะนำมาบอกกันด้วย รวมถึงวิธีการป้องกันด้วยค่ะ ถ้าฝนตกแบบนี้ต้องรีบเลยค่ะ
ในช่วงนี้หากเกษตรกรท่านไหนกำลังพบกับโรคใบติด ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายนิดเดียว ข้อที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มการปลูกทุเรียนไม่ควรปลูกให้ชิดกันเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ทรงพุ่มสัมผัสกัน ทำให้โรคใบติดระบาด และติดต่อกันได้ง่าย ข้อที่สอง เมื่อพบลักษณะของโรคใบติดแล้ว ควรตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรค และนำไปเผาทำลาย และควรกำจัดวัชพืชในแปลงปลูก เพื่อลดความชื้นสะสมใต้ทรงพุ่ม ที่จะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค จนนำไปสู่การระบาดได้ค่ะ สาม สำหรับการใช้สารป้องกันกำจัดโรคใบติดนั้น เกษตรกรอาจใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม หรือฟลูไตรอะฟอลอัตรา สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี หรือไดปิโนโคนาโซล ร่วมกับโพพิคานาโซล อัตรา สองร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
การทำทุเรียนให้มีคุณภาพนะคะ สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ระยะนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะได้รับคำแนะนำกันไปแล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ และช่วงนี้ค่ะ สภาพอากาศฝนตกค่ะ ต้องระวังโรคที่มากับเชื้อรานะคะ ถ้าเป็นโรครากเน่าโคนเน่าก็ต้องรีบแก้ไขรีบรักษาเลยค่ะ ก่อนที่ทุเรียนจะยืนต้นตายค่ะ